เมื่อครูให้งบ 100 บาท ให้นักเรียนทำอะไรก็ได้ การแข่งขันด้วยงบ 100 บาทเริ่มต้นขึ้นแล้วครับ นี่คือกำไรจากการขายน้ำกระเจี๊ยบรอบที่แล้วครับนำมาเป็นทุนในครั้งนี้ครับ และกลุ่มนี้จะทำสังขยาฟักทองครับเขาบอกว่าสิ่งที่จะเอาชนะกลุ่มอื่นได้นั่นก็คือประโยชน์ครับ บอกว่าจะชูประโยชน์ของฟักทองและจะทำกำไรจากตรงนี้ครับไอเดียดีมากๆมาดูอุปกรณ์กันเลยครับที่ฟักทองลดราคาหนักมากเลยครับเขาก็นำวัตถุดิบในท้องถิ่นครับมาทำครับเปิดดูหน่อยซิมีอะไรอ้าวมีไข่และกะทิครับเขาจะทำอะไรกันนะตัดภาพมาดูฟักทองบ้างครับเขาเริ่มแงะหัวออกแล้วครับจากนั้นเขาก็คว้านเอาเม็ดออกครับใช้ช้อนนะครับในการคว้านครับแล้วก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยครับแผนกเตรียมไส้ครับก็ใส่ไข่น้ำตาลปี๊บกะทิน้ำตาลทรายเกลือแล้วก็ใบเตยครับผสมให้เข้ากันแล้วก็กรองเอาน้ำมาใส่ฟักทองแบบนี้เลยครับตอนต่อมาก็รอหม้อร้อนครับแล้วก็นำฟักทองไปวางครับปัญหาแรกมาแล้วครับหม้อหนึ่งรั่วครับเขาเตรียมมา2ใบครับปัญหาที่ 2 กว่าจะสุกอีกครับหลังจากรอมานานครับเห็นกลุ่มอื่นเขาขายกันแล้วครับนี้เองเขาก็เริ่มมีรอยยิ้มขึ้นมาบ้างแล้วครับฟักทองลูกแรกที่เขานึ่งเริ่มสุกแล้วครับดูผลสำเร็จของลูกแรกของนักเรียนกันดีกว่าครับโอ้โหน่าทานมากๆเลยครับเนื้อเปื่อยกำลังดีไส้สังขยาเรียบเนียนครับหอมทะลุจอมากและเขาขายชิ้นละ10 บาทนะครับลูกแรกการขายครั้งแรกเขาก็คำนวณแล้วครับว่าเขาจะได้กำไรหรือเปล่าครับจากนั้นเขาก็ปรับขึ้นราคาเป็นกล่องละ15 บาทครับพอเขาปรับขึ้นราคาเป็นกล่องละ15 บาทครับแล้วนำไปขายในหมู่บ้านปรากฏว่าคนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้านบอกว่าแพงไปครับก็เลยลดราคามากล่องละ10 บาทอีกรอบครับไปขายในหมู่บ้านนานพอสมควรครับให้เพื่อนเฝ้าอยู่คนเดียวครับปรากฏว่าไฟเริ่มจะดับครับฟักทองที่นึ่งไว้ก็ยังไม่สุกครับและยิ่งหนักกว่านั้นครับคือหม้อไหม้ครับเพราะน้ำหมดครับกลุ่มนี้ต้องรีบแก้ปัญหากันรัวๆเลยครับว่าวัตถุดิบที่เขาเตรียมมายังเหลืออีกครับจากการที่เขาช่วยกันอยู่นานครับแม้ว่าจะมีเสียงบ่นเสียงด่ากันบ้างครับลูกที่ 2 ลูกที่ 3 ก็สุกแล้วนะครับทุกคนและตอนนี้เขาก็แพ็คเพื่อทำกำไรขายอีกรอบครับกลุ่มเป้าหมายหลังเลิกเรียนครับก็คือคุณครูในโรงเรียนครับและแล้วเขาก็ขายจนหมดครับทำยอดขายไปได้ทั้งสิ้น 256 บาทครับและถ้าคะแนนเต็ม 10 คะแนนทุกคนจะให้กลุ่มนี้กี่คะแนนครับ